คุณรักสถาบันไหม คำว่าช่างเนี่ยแปลว่าทำทุกอย่างให้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานคนสัตว์สิ่งของอะไรก็แล้วแต่ โรงเรียนที่เป็นอาชีวะเนี่ยนะเขาฝึกให้คนเป็นช่างที่ดี จริงๆแล้วเด็กอาชีวะเนี่ยในสายตาของผมเนี่ย เขาน่ารักนะ แต่ภาพหรือชื่อไอ้ที่เกิดจากการตีกันยกพวกตีกันเสพยาอะไรเนี่ยจริงๆมันเป็นส่วนน้อยนะฮะผมเองนี่แหละเรียนอาชีวะ
ขอฝากถึงน้องๆอาชีวะทั่วประเทศเลยนะครับ ว่าภาพลักษณ์ของพวกเราเนี่ยมันจะถูกมองว่าเป็นผู้ที่ชอบความรุนแรง น้องๆอาชีวะหลายคนไม่ได้เป็นแบบนั้น และไม่อยากเป็นแบบนั้น นี่เป็นโอกาสอันดีที่เราจะแก้ภาพลักษณ์ของเรานะครับ แล้วก็มุ่งทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมนะครับ สร้างภาพลักษณ์ที่ดีอันใหม่ให้กับ ผู้คนทั่วไป
มีหลายเรื่องในชีวิตที่เราอยากจะเขียนบันทึกไว้ในความทรงจำที่ดี และผมก็เชื่อว่า มีอีกหลาย ๆ เรื่องในชีวิตที่เราไม่อยากจะจำมันเลย และคงไม่มีใครอยากจะเขียนลงในบันทึกของตัวเอง
เป็นละครที่มาจากเรื่องจริงชีวิตจริง ที่มันทำให้แบบหลายครั้งหลายฉากหลายซีนทำให้ต้องเสียน้ำตา ความรู้สึกพี่เนี่ยอยากให้คนดูดูแล้วรู้ว่าไอ้ยาเสพติดเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยพ่อแม่รักลูก นะคะ ความเป็นห่วงของพ่อแม่มี แต่บางครั้งเนี่ยลูกไม่เข้าใจ นะคะ และอยากให้น้องๆที่ดูเนี่ยได้รู้ว่าไอ้สิ่งที่เสพติดทั้งหลายเนี่ย เวลาติดเข้าไปแล้วเนี่ยผลสุดท้ายเนี่ยมันคือความทรมาน
คุณคิดจะทำอะไรให้กับสถาบันบ้างไหม
เดี๋ยวพี่จัดให้
เฮ้ยเปิดเทอมวันแรกมาเรียนแต่เช้าเลยเว้ย
เอาเฮ้ย นี่ไงวะ เอาไม่เอาน้องหยุดกูบอกให้หยุด
บอกกล่าวไปถึง น้องๆนะครับที่เรียนอาชีวะอยู่ทุกท่านนะครับถึงจะต่างสถาบันแบบไหนแล้วแต่ต่างสีอะไรก็แล้วแต่นะครับ รักกันไว้ครับสามัคคี เพื่อประเทศไทยครับ อุตส่าห์รับลือมาฝึกงานอ่ะ หรือใช้โรงงานว่าวอดวายได้ไง
พออ่านบทแล้วพี่จะบอกว่าพี่จะเล่นเป็นตัวแทนของพ่อแม่ที่ลูกกำลังมีปัญหา จะต้องบอกทั้งลูกและทั้งพ่อแม่ว่าเราต้องเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน มีอะไรให้พูดกันเยอะๆในครอบครัว ถ้าเราไม่พูดกันไม่สื่อสารกัน ลูกก็จะกลัว ก็จะวิ่งออกไปหาสิ่งอื่นๆ สิ่งที่ดีที่สุดคือความรัก
ก็อยากจะฝากน้องๆที่เรียนอาชีวะหรือว่าที่เป็นเยาวชนทุกๆคนเลยนะครับเอาชนะกิเลสสิ่งที่ไม่ดีที่มันจะเข้ามาในชีวิตเรานะครับ เอาชนะมันให้ได้
แกขึ้นเสียงกับฉันเหรอฮะทำอะไรคิดถึงหน้าพ่อหน้าแม่บ้างไหม แกทำแบบนี้เพื่ออะไร
กูไม่กิน อย่ามายุ่งกับกูไป ไปกู ไป ไปกูเลย
เรามีลูกคนเดียวนะ
พ่อครับ ผมขอโทษ